快乐学中文三大家好同学们好สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับเหล่าซือต๊อบอีกแล้วนะครับในตี้ปาเคอร์ บทที่ 8 วันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยจะมาเรียนกันในเรื่อง我穿红裙子我穿红裙子ฉันสวมกระโปรงสีแดง วันนี้เนี่ยแบบเรียนของพวกเราเนี่ยจะอยู่ในหน้า 46 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลย เซิงสือเปี่ยว ตารางคำศัพท์ใหม่นะครับ สำหรับบทนี้เนี่ยเราซื้อก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ลองรู้จักกับคำศัพท์ใหม่ๆกันก่อนที่จะไปเริ่มเรียนกับเนื้อหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเริ่มดูคำศัพท์แรกกันเลยเชินซาน ออกเสียงตามเราสิอีกครั้งนะครับเชินซาน เชินซานแปลว่าเสื้อเชิ้ตนะครับไปดูต่อไปนะครับฉินจือ อีกครั้งนะครับฉินจือ ฉินจือแปลว่ากระโปรงครับ คำศัพท์ต่อไปนะครับหลิงใต้ อีกครั้งนะครับหลิงใต้หลิงใต้แปลว่าเน็กไทนะครับ คำต่อไปนะครับ คู่จือ อีกครั้งนะครับ คู่จือ คู่จือแปลว่ากางเกงครับ คำต่อไปนะครับ ว่าจือ อีกครั้งนะครับ ว่าจือ แปลว่าถุงเท้านะครับ ฝึกออกเสียงตามกันทุกคำนะครับจะได้จำความหมายได้ มาอยู่ที่คำต่อไปนะครับ เสียจือ อีกครั้งนะครับเสียจือ เสียจือแปลว่ารองเท้าครับ คำต่อไปนะครับ ชวน อีกครั้งนะครับชวน แปลว่าสวมใส่นะครับ คำต่อไปครับ ซี่ อีกครั้งนะครับ ซี่ ซี่แปลว่าผูกครับหรือว่าติดกระดุมนั่นเองครับ คำต่อไปครับ 女生ออกเสียงอีกครั้งนะครับ女生女生เนี่ยแปลว่านักเรียนหญิงนะครับหรือว่าแปลว่าผู้หญิงก็ได้นะครับ คำต่อไปครับ หนานเซิง อีกครั้งนะครับ หนานเซิง หนานเซิงเนี่ยแปลว่านักเรียนชายนะครับหรือว่าเป็นเด็กผู้ชายก็ได้เป็นผู้ชายก็ได้นะครับ ข้านถูเสียสือหยี่ เรียนรู้คำศัพท์ด้วยรูปภาพนะครับ เดี๋ยวเราซื้อเนี่ยจะลองนำรูปภาพขึ้นมาแล้วนักเรียนเนี่ยลองช่วยกันอ่านออกเสียงดูนะครับเราซื้อเนี่ยอยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยสามารถ จำความหมายหรือว่าจำคำอ่านของภาษาจีนที่พวกเราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ในเรื่องของคำศัพท์ได้หรือเปล่าคำแรกนะครับ คำนี้อ่านว่าอะไรครับ เก่งมากครับ เชินซาน เชินซาน แปลว่าเสื้อเชิ้ตนั่นเองครับเก่งมากครับคำต่อไปครับคำที่สอง คำนี้ล่ะครับอ่านว่าอะไรเอ่ย เก่งมากครับฉินจื่อ ฉินจื่อฉินจื่อแปลว่ากระโปรงเก่งมากครับคำต่อไปครับ ต่อไปนะครับหลิ่งใต้ อีกครั้งนะครับหลิ่งใต้ หลิ่งใต้แปลว่าเนคไทนั่นเองครับเก่งมากครับ รูปภาพต่อไปล่ะครับ อ่านได้ไหมเอ่ยคำนี้อ่านว่า คู่จื่อเก่งมากครับอีกครั้งนะครับคู่จื่อ คู่จื่อแปลว่ากางเกงนั่นเองครับเก่งมากครับต่อไปนะครับ คำนี้อ่านว่าอะไรครับ ว่าจื่อเก่งมากครับอีกครั้งนะครับว่าจื่อ ว่าจื่อแปลว่าถุงเท้านั่นเองครับ คำต่อไปครับ คำนี้นะครับอ่านว่าอะไรครับ เสียจื่อเก่งมากครับ เสียจื่อ เสียจื่อแปลว่ารองเท้านั่นเองครับ เราซื้อเนี่ยอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยฝึกจำคำศัพท์ให้ได้นะครับเราจะได้ใช้ประโยชน์จากคำศัพท์เหล่านี้นะครับ ซัวอีซัว ซัวอีซัวฝึกสนทนานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกสนทนากันดูนะครับ แล้วช่วยกันฝึกออกเสียงตามเราซื้อนะครับ รูปภาพแรกมาแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านตามเราซื้อทีละวรรคนะครับ我是女生อีกครั้งนะครับ我是女生เก่งมากครับบรรทัดต่อไปนะครับ 我穿白上衣อีกครั้งนะครับ我穿白上衣ต่อไปนะครับ หลานฉินจือ อีกครั้งนะครับ หลานฉินจือ เก่งมากครับบรรทัดต่อไปนะครับบรรทัดสุดท้าย ไปว่าจือ อีกครั้งนะครับ ไปว่าจือ วรรคสุดท้ายนะครับ เฮยเสียจือ อีกครั้งนะครับ เฮยเสียจือ คราวนี้เราฝึกสนทนาได้แล้วเนี่ยเราลองมาช่วยกันแปลดูนะครับว่ามันแปลว่าอะไรกันนักนะครับ คำแรกนะครับ我是女生แปลว่าอะไรครับ我是女生แปลว่าฉันเป็นนักเรียนหญิง เก่งมากครับ我穿白上衣我穿白上衣นะครับแปลว่า ฉันเนี่ยชวนแปลว่าสวมใส่ใช่ไหมครับไปแปลว่าสีอะไรเอ่ยมาจากไปเซอร์นั่นเองไปมาจากคำว่าสีขาวนั่นเองครับเพราะฉะนั้น ฉันเนี่ยใส่เสื้อผ้าด้านบนเนี่ยสีขาวเห็นไหมครับหรือว่าเสื้อสีขาวนั่นเอง หลานฉินจือหลานก็มาจากคำว่าหลานเซอร์นั่นเองนะครับที่แปลว่าสีน้ำเงินฉินจือก็คือแปลว่ากระโปรงนะครับเป็นกระโปรงสีน้ำเงินนั่นเองต่อไปนะครับ ไปว่าจือ ไปว่าจือแปลว่าอะไรครับ ว่าจือแปลว่าถุงเท้าไปก็คือสีขาวนั่นเองถุงเท้าสีขาวและวรรคสุดท้ายนะครับเฮยเสียจือ เฮยเสียจือรองเท้าสีดำนั่นเองครับเก่งมากครับ ไปดูรูปภาพต่อไปนะครับ มาดูต่อนะครับ อ่านตามเราซื้อเหมือนเดิมนะครับทีละวรรคนะครับ วรรคแรกนะครับเริ่มเลยนะครับ我是男生อีกครั้งนะครับ我是男生บรรทัดต่อไปนะครับ我穿白上衣อีกครั้งนะครับ我穿白上衣วรรคต่อไปนะครับเฮยคู่จือ อีกครั้งนะครับเฮยคู่จือ เก่งมากครับต่อไปนะครับบรรทัดต่อไป ไปว่าจืออีกครั้งนะครับไปว่าจือ วรรคต่อไปนะครับ เฮยเสียจือ เฮยเสียจือเก่งมากนะครับบรรทัดสุดท้ายนะครับวอเหมย ซี่หลิงใต้ อีกครั้งนะครับวอเหมยซี่หลิงใต้ เดี๋ยวลองมาแปลพร้อมๆกันนะครับบรรทัดแรกนะครับ我是男生แปลว่าอะไรนะครับฉันคือนักเรียนผู้ชายนะครับ ต่อไปครับ我穿白上衣我穿เนี่ยฉันสวมใส่อะไรครับเสื้อสีขาวนั่นเองครับเฮยคู่จืเฮยคู่จืแปลว่าอะไรครับเฮยคือสีดำใช่ไหมครับ เฮยคู่จืคือกางเกงสีดำครับ ต่อไปนะครับบรรทัดต่อไปนะครับ ไป ว่าจื ไปว่าจืแปลว่าถุงเท้าสีขาวนั่นเอง เฮยเสียจืแปลว่า รองเท้าสีดำ และ ประโยคข้างล่างนะครับบรรทัดสุดท้ายนะครับ我เหมยซี่หลิงใต้แปลว่า ฉันไม่ได้ผูกหรือว่าไม่ได้ติดเนคไทนั่นเองนะครับยากไหมเอ่ย ไม่น่ายากสำหรับนักเรียนนะครับที่จำคำศัพท์ได้นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราซื้อเนี่ยก็จะมีเพลงนะครับจากบทเรียนบทที่8เนี่ย มาพาพวกเราเนี่ยฝึกร้องแล้วก็ฝึกอ่านนะครับจะได้ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาจีน พวกเราจะได้เก่งๆภาษาจีนกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับว่าเพลงนี้เขามีชื่อเพลงว่าอะไร เขามีชื่อว่า หยาง หวาหวะนะครับ หยางหวาหวะนะครับถ้าพร้อมแล้วลองไปฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกออกเสียงตามเราซื้อทีละวรรคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ หลานเหยียน หวงโถฝ่า ออกเสียงตามเราซื้ออีกครั้งนะครับ หลานเหยียนหวงโถฝ่า เก่งมากครับวรรคต่อไปนะครับ รุ่ยฉิน หงหัวว่า อีกครั้งนะครับ รุ่ยฉิน หงหัวว่า เก่งมากครับต่อไปนะครับบรรทัดต่อไปนะครับวรรคแรก เทียนเทียนเสี่ยวฮาฮา อีกครั้งนะครับ เทียนเทียนเสี่ยวฮาฮา วรรคสุดท้ายนะครับ เย่าเสวียจงกัวหัว อีกครั้งนะครับ เย่าเสวีย จงกัวหัว ฝึกออกเสียงตามนะครับจะได้จำได้นะครับถ้าเกิดใครที่จำได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปฝึกร้องเพลงกันแบบเร็วๆกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วชื่อเพลงนี้มีชื่อว่าหยางหวาหวะนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ หลานเหยียนหวงโถฝ่า ลี่ฉินหงหัวว่าเทียนเทียนเซี่ยวฮาฮาเย่าเสวียจงกัวหัว เป็นยังไงกันบ้างครับ พอร้องตามกันทันไหมเอ่ยถ้าใครที่ร้องตามทันเนี่ยแสดงว่าเราฝึกจนเก่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบทเรียนบทที่8เนี่ยก็จบลงแล้วนะครับ เราซื้อหวังว่าเนี่ยนักเรียนทุกคนเนี่ยจะตั้งใจดูคลิปวิดีโอจนจบคลิปนะครับแล้วก็หวังว่าจะสามารถใช้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้เพื่อศึกษาต่อเพิ่มเติมในบทต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาหมดแล้ว เราซื้อต้องไปแล้ว同学们再见บ๊ายบาย。